ITIKORI。
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับรายการ ITIKORI นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับการรีวิวหนังนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เราจะมารีวิวหนังที่มีชื่อว่า A Man Called Otto นะครับ มนุษย์ลุงชื่อ Otto นะ หนังเรื่องนี้จะแสดงนำโดยคุณทอมแฮงค์เนาะ เล่นเป็นตัวละคร Otto เนี่ยแหละ แล้วก็มี ทูแมนแฮงค์เหรอ อันนี้ใครลูกชายก็เหรอผมไม่แน่ใจนะ ทูแมนเนี่ย ก็เล่นเป็น Otto เหมือนกัน ก็ผมจะเล่า setting คร่าวๆของเขาก่อนนะ ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไร มันจะเกี่ยวกับผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า Otto ครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้บ่นนะ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกแบบชอบบ่นคนนู้นคนนี้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบ เขาเป็นคนที่แบบยอมแพ้กับชีวิตแล้วเนาะ เขาพยายามที่จะจบชีวิตของตัวเองหลังจากการสูญเสียภรรยาไป แต่แล้วเมื่อเขาได้เจอกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ย้ายเข้ามาใหม่ มันทำให้เขาได้มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกครั้งหนึ่ง ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะ จากมุมมองเดิมๆ พอมีคนกลุ่มใหม่เข้ามาก็รู้จักคนกลุ่มใหม่ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆมากขึ้น จากความที่เหมือนแบบเพื่อนบ้านใหม่เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเซาซีเนาะ อะไรประมาณนั้น ก็ความรู้สึกหลังดูเรื่องนี้ผมบอกเลยเลยว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้นะ เรื่องเนี้ย อ่า ผมคิดว่าสักหกเจ็ดประมาณนี้แหละ แต่ผมพอนั่งดูแล้วเฮียแปดเก้าเลยหรือเปล่าว่าคะแนนเรื่องเนี้ย เพราะว่าตอนแรกเราจะคิดว่าแบบเป็นหนังแค่คนลุงคนนึงอะขี้บ่น แล้วก็มาเจอครอบครัวครอบครัวนึงย้ายเข้ามา แล้วก็กลายเป็นหนังตลก แล้วก็จิกกัดกันไปจิกกัดกันมาประมาณเนี้ย ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นอย่างนั้น แต่เขามีการเล่าเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกเพื่อแบบปรับอารมณ์ คือบางฉากเราจะหัวเราะ บางฉากเราจะเศร้าแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบสลับกันไปเรื่อยๆเลยเว้ย แล้วคือแบบแม่งดึงสุดขึ้นสุดอะ คือฉากไหนมีความสุขก็คือมีความสุขมากอะ ฉากไหนคือแบบตัวละครเศร้าแล้วเรื่องเศร้าๆคือแบบเขาดึงไปสุดกับเหตุการณ์นั้นๆมากอะ แล้วบางเหตุการณ์แบบมันตื้นตันอะไรแบบเนี้ยแบบการที่แบบอ่าสารภาพรักขอแต่งงานหรืออะไรแบบเนี้ย มันดูแล้วแบบมันมีความสุขมากเลยฉากพวกเนี้ย หรือฉากที่แบบบางฉากที่แบบจากเรื่องเล็กๆอะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ เออ หรือแบบการที่ว่าตัวละครเป็นมนุษย์ลุงอะ ถ้าเรามองในมุมมองอื่นอะคุณลุงก่อเรื่อง แล้วเราก็อาจจะโทษลุงไงแต่เราไม่ได้ว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้เขาจะมีให้เห็นแบบ เนี่ยเรามีอีกมุมมองหนึ่งให้ดูนะ เออ แล้วก็ เรามีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ให้เราดูเหตุการณ์หลายอย่างที่แบบเราบ่งบอกว่าตัวละครตัวเนี้ย มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเคยผ่านอะไรมาบ้างแล้วกำลังจะโดนอะไร บ้างอีกถึงจะทำให้เขาคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วมันจะมีเล่าแบบเหมือนเป็นการต่อสู้ระหว่าง คนกับกลุ่มนายทุนด้วยเรื่องนี้ เป็นแบบพวกผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบเนี้ยเขาอยากจะ ซื้อยึดที่ดินอะไรแบบเนี้ยเอาไปพัฒนาจากบ้านเป็นคอนโดอะไรแบบนี้ปล่อยขายเพิ่ม ก็จะเป็นแบบใช้วิธีสกปรกอะอะไรแบบนั้นอะแล้วตัวละครก็ พยายามที่จะ รักษาบ้านรักษาคนในพื้นที่เอาไว้ให้ช่วยดูแลกันเอง เอาล่ะเนาะเราก็จะไม่พูดถึงแค่ข้อดีเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ผมไม่รู้นะว่ามันจะพูดเป็นข้อเสียได้หรือเปล่าเพราะว่า มันเหมือนเป็นการแบบสับขาหลอกเฉยๆนิดๆหน่อยๆ คือแบบ อ่าอย่างที่อันนั้นใช่ป่ะผมบอกว่าเหมือนจะเป็น หนังแบบคุณลุงอะ เย็นชามาเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วกลายเป็นคนที่ดูดีกว่าเดิมขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย อ่ามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละแต่มันจะดูงั้นๆอ่ะเออคุณภาพมันแบบมันจะไม่ได้ดูแบบเป็นหนังดีมันจะดูเป็นหนังแบบเนี้ยเฉยๆแล้วสักพักอ่ะมันจะดีขึ้นเว้ยจุดเนี้ย มันจะดีขึ้นแบบไอ้เหี้ยมันกลายเป็นหนังแบบ ครอบครัวหนังครอบครัวดีๆเรื่องนึงเลย เออมันเป็นหนังครอบครัวหนังแบบชุมชนหนังความสัมพันธ์ดีๆเรื่องนึงอ่ะถึงแม้ว่าแบบมันจะไม่ได้ดราม่าอะไรแบบนี้เยอะแต่มันก็จะพูดถึงแบบคนในสังคมอ่ะการเห็นอกเห็นใจกันอะไรแบบเนี้ย คนเลี้ยงขับรถอ่ะคนอื่นก็ใช้ถนนอยู่แบบไม่พอใจก็บีบแตรไล่ คนที่โดนบีบแตรใส่ที่เป็นคนฝึกขับรถก็แบบสูญเสียความมั่นใจเครียดอะไรแบบนี้เนาะ ก็เป็นผู้หญิงกำลังท้องด้วยอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านใหม่ของ otto เป็นตัวละครผู้หญิงที่กำลังท้องแก่อยู่ ก็ถือได้ว่าแบบ ก็สร้างความรู้สึกให้แบบว่า เนาะคนไม่รู้ว่าอีกคนนึงเป็นใครอะแล้วแบบมาสร้างปัญหาให้เราเราก็อารมณ์เสียใส่ไว้ก่อนเนาะทั้งที่เราก็ไม่รู้จักเขาเราก็อารมณ์เสียใส่เขาไว้ก่อน มันก็แบบให้เราเห็นในอีกมุมนึงนะว่าแบบ เออว่ะแบบนี้มันก็มีมันก็มีจริงๆใช่ป่ะล่ะใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยเออบางทีเราไม่ได้ตั้งใจก่อเรื่องอะ แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอะคนก็มองเราแบบไม่ค่อยดีละเออบางทีแบบไม่ได้ตั้งใจหรือแบบเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเราทำอะไรลงไปอะเออ แต่มันอาจจะแบบเป็นผลกระทบต่อคนอื่นนิดหน่อย แล้วแบบเรื่องเนี้ยมันก็จะให้เห็นว่าแบบยังมีคนนึงนะ ที่แบบ มันยังช่วยมึงอะมันยังอยู่กับมึงอะเออมันยังมีคนแบบนี้อยู่เว้ย ก็ถือได้ว่าแบบ otto มันเป็นตัวละครที่ มีหลายมิตินะ มีหลายมิติ มีทั้งสุข ทั้งเศร้า ทั้งแบบ กวนอะเป็นความกวนๆของคนแก่ เออ ประมาณนั้น ประมาณแบบจิกกัดเก่งๆหน่อย ประชดกันอะเออ ซึ่งลุงแกเนี่ยแบบจิกเก่งมากเลยเรื่องเนี้ย เขาจะมีแบบความกวนที่แบบสุดๆอะ แล้วแบบตัวละครมันจะมีความเป็นแบบ perfect man อะทำอะไรก็ต้อง perfect อะ อะไรขัดหูขัดตาไม่อะไรเฮียแกแก้หมดเลย แล้วแบบทุกอย่างต้องเนียบจริงๆนะ แล้วแกแบบจะมีเหรียญนำโชคอะซึ่งเหรียญตัวเนี้ยมันจะมีค่ากับแกมากเลยเว้ย แล้วแม่งก็นำพาเรื่องมาด้วย <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ มันก็เป็นเรื่องใหญ่แหละเนาะ ถ้าคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่เห็นแล้วแบบ ลุงนี่แม่งอะไรวะ ก่อเรื่อง เรื่อง เรื่องแค่นี้อะนะ แต่เราไม่รู้ไงเว้ยว่าไอ้ตัวละครตัวอื่นอะที่มองลุงอะเขาไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง เขาไม่ได้เห็นลุงในมุมมองแบบที่เราเห็นไง เขาเห็นมุมมองของลุงอะในฐานะของแบบคนที่มีเรื่องเพราะเหรียญเหรียญเดียว เออ เขามองแบบนี้กัน ก็เป็นหนังที่ยาวประมาณ สองชั่วโมงนิดๆนะ ถ้าผม จำไม่ผิดตอนที่ผมดู มัน ประมาณสองชั่วโมงนิดๆนั่นแหละ อ่า ก็เป็นสองชั่วโมงที่ผมว่าก็คุ้มนะสำหรับ การเอาเวลาไปดูหนังสักเรื่องนึงอะ แบบที่เราไม่ได้คิดอะไรอะเราคิดว่ามันคงเป็นหนังธรรมดาเรื่องนึง แต่ผมก็คิดว่าหลังจากดูเสร็จอะมันดีกว่าที่คิดเยอะเลยเว้ย ก็นะครับ ก็ขอฝากให้ทุกคนอะไป ดู กันด้วยนะครับกับ A Man Called Otto นะฮะ มนุษย์ลุงชื่อ Otto เป็นหนังที่ดีนะครับ บ๊ายบาย